แม่รู้ว่าเจ้าอยากแต่งนางเข้ามาในจวนเพื่อวางแผนโดยเร็วแต่อุปสรรคชิ้นใหญ่ของเราคือไทเฮาคิดว่านางจะยอมง่ายๆหรือสู้ไทเฟยเอ่ยขึ้นมา ลู่อ๋องยกยิ้มดังเช่นเคยไม่ยอมก็ต้องยอมพะยะค่ะหากฝ่าบาททรงเอ่ยมอบสมรสพระราชทานมาไทเฮาจะทรงคัดค้านอันใดได้ยิ่งเป็นคนที่รักพี่ชายอย่างลู่เฟยหลงข้าอยากเห็นสีหน้าสิ้นหวังของเขานัก สู้ไทเฟยยกยิ้มนานมากแล้วที่ต้องทนเก็บกดและอยู่ภายใต้อำนาจของคนสามคนในวังหลวงหากแผนการโค่นล้มบัลลังก์ลู่ฮ่องเต้สำเร็จพระนางก็จะอยู่เหนือคนใต้หล้าไม่ต้องอยู่ใต้ฝ่าเท้าคอยรับคำสั่งของใครและยิ่งไม่ต้องโดนใครกดขี่ข่มเหงอีกแล้วดังเช่นที่ผ่านมา รอให้งานเลี้ยงคืนนี้ผ่านไปก่อนวันหลังแม่จะหาทางกลับทูลฝ่าบาทเองเรื่องสมรสพระราชทานในงานคืนนี้เจ้าก็พยายามแสดงออกความรู้สึกต่อนางอย่างชัดเจนล่ะ เฟิ่งหรั่นเป็นธิดาคนโปรดของใต้เท้าเฟิ่งหากบุตรสาวเขาได้เป็นพระชายาอ๋องเขาก็ย่อมต้องหันมาสนับสนุนเจ้าให้ขึ้นเป็นรัชทายาทสู้ไทเฟยกล่าวพลางจิบน้ำชาสายพระเนตรของพระนางยากจะคาดเดาความรู้สึกได้เช่นเดียวกับอ๋องเก้าที่ไม่อาจคาดเดาพระทัยของ พระมารดาตนเอง ตำหนักคังเฉวียน ตำหนักคังเฉวียนเป็นตำหนักที่อยู่ทางทิศใต้ของวังหลวงซึ่งเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ไทเฮาในทุกๆรัชกาลมีศาลาริมน้ำอันร่มรื่นเป็นที่ประทับผ่อนคลายส่วนพระองค์บริเวณเดียวกันนั้นนอกจากจะมีศาลาริมน้ำที่สวยงามแล้วสะพานไม้ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตงดงามนั้นก็งามวิจิตรไม่แพ้กันลู่เฟยหลงเดินทางมาเข้าเฝ้าพระมารดาภาพบรรยากาศอันคุ้นเคยของตำหนักคังเฉวียนทำให้เขาคิดถึงเยาว์วัยที่เฟิ่งหรันมักมาเล่นที่นี่กับน้องสาวของนางและลู่อ๋อง ภาพความทรงจำในวัยเยาว์ปรากฏขึ้นมาเด็กหญิงตัวน้อยวัย7 ปีกำลังวิ่งเล่นกับอ๋องเก้าพระอนุชาต่างมารดาของเขาส่วนตัวเขานั้นได้แต่มองนางวิ่งเล่นกับน้องชายต่างมารดาด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึมเนื่องจากในยามนั้นเขาอายุได้15 ขวบปีแล้วจึงได้แต่เฝ้าดูอยู่ห่างๆเท่านั้นนานวันเข้าความรู้สึกที่มีต่อเฟิ่งหรันเริ่มแปรเปลี่ยนไปเขาเฝ้ามองการเติบโตของนางทุกๆวันก่อนจะออกไปรบทัพจับศึกที่ชายแดนทุกครั้งหากได้เห็นสิ่งของที่นางชอบในแคว้นของศัตรูเขามักจะนำมาเก็บแทนตัวของนางเสมอ อาหลงของแม่ไทเฮาทรงสาวพระบาทเข้ามาหาบุตรชายโดยมีกูกูใหญ่ของวังคอยช่วยประคองไว้มิให้พระนางทรงลื่นล้มเนื่องจากบริเวณนี้อยู่ติดกับริมน้ำอาจเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลา เสด็จแม่ลู่เฟยหลงคำนับพระมารดาด้วยความเคารพสายพระเนตรและพระพักตร์ที่เคร่งขรึมพลันอ่อนโยนลงเมื่อได้พบพระพักตร์ของ พระมารดาอีกครั้งรอบหลายปีไทเฮาแม้จะทรงตำหนิบุตรชายที่ไม่ยอมมาเข้าเฝ้าพระนางก่อนและยังทิ้งพระนางเอาไว้ในวังเกือบหลายปี แต่มาวันนี้กลับทรงหลั่งน้ำพระเนตรแห่งความดีใจออกมาอย่างไม่รู้ตัว เจ้ากลับมาก็ดีแล้วกลับมาคราวนี้ก็อยู่ที่นี่เสียเถิดนะอย่าได้ไปไหนอีกเลยอยู่กับแม่และช่วยพี่ชายของเจ้าไทเฮาทรงกล่าวพระสุรเสียงอ่อนโยนพระหัตถ์เหี่ยวย่นยื่นเข้าไปสัมผัสใบหน้าหล่อคมของบุตรชายคนเล็กด้วยความห่วงใย ลู่เฟยหลงยิ้มพยะค่ะกระหม่อมกลับมาคราวนี้ก็ตั้งใจจะมาพำนักอยู่ที่นี่ถาวรจะไม่ให้เสด็จแม่ทรงเปล่าเปลี่ยวอีกแล้ว ลู่เฟยหลงประคองพระมารดาเข้ามานั่งในศาลาริมสระ เจ้ากลับมาคราวนี้มีสิ่งใดที่นำมาด้วยหรือไม่ความคาดหวังของไทเฮาทรงหมายพระทัยอยากให้บุตรชายได้เชื่อมความสัมพันธ์กับบุตรีเจ้ากรมอาญาให้แน่นแฟ้นมากขึ้น ในอนาคตหากลู่เฟยหลงต้องขึ้นครองราชย์ต่อจากลู่ฮ่องเต้ผู้เป็นโอรสองค์โตจำเป็นต้องพึ่งพาอำนาจเจ้ากรมอาญาในการสนับสนุน ชายหนุ่มเข้าใจความหมายของพระมารดาดีว่าทรงหมายถึงสิ่งใดยามที่เขาประทับอยู่ต่างเมืองพระมารดามักให้คนพาบุตรีเจ้ากรมอาญาอวีฟางหลงมาเยี่ยมเยียนเขาเสมอแต่สำหรับเขาและวนางก็เป็นเพียงน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้นเขาไม่อยากคิดเกินเลยกับนางไปมากกว่านี้ด้วยในใจของเขามีเพียงเฟิ่งหรันเพียงคนเดียวเท่านั้นต่อให้รู้ว่าตนเองไม่คู่ควรกับนางแต่เขาก็ยังมีหวังว่านางจะมีใจให้เขาและหันมามองเขาเหมือนที่นางมองลู่อ๋อง ลู่เฟยหลงคาดเดาได้ว่าพระมารดาอยากให้เขาตอบเช่นไรแต่กับอวี ฟางหลงนั้นไม่มีทางเป็นไปได้เขาไม่เคยรักนางแม้จะเคยพบกันหลายครั้ง แต่นางกลับไม่มีความรู้สึกใดให้เขาชวนคิดว่าเป็นคนที่จะเข้ามาในใจของเขาได้เลยต่างกันกับเฟิ่งหรันที่แค่มองตาของนางก็ราวกับมีมนต์สะกดให้หลงไหลอย่างถอนตัวไม่ขึ้น นอกจากชัยชนะกระหม่อมก็ไม่มีสิ่งใดแล้วพะยะค่ะลู่เฟยหลงตอบพระมารดาตามตรงด้วยน้ำเสียงนุ่มแต่ราบเรียบสีพระพักตร์ของไทเฮาผู้เป็นมารดาเจือนลงเล็กน้อย ความหวังที่อยากให้พระโอรสเสกสมรสกับอวีฟางหลงนั้นดูท่าทางจะไม่มีหวังเสียแล้วแต่ทว่าพระนางก็ไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ไทเฮาทรงถอนพระทัย แม่รู้ว่าเจ้าไม่ชอบแม่นางอวีแต่ตอนนี้เจ้าไม่มีสตรีใดในใจก็ควรให้โอกาสนางบ้างนางเพียรทำเพื่อเจ้ามาเท่าใดแม่อยากให้เจ้าเห็นใจนางนะ เสด็จแม่ความรักคือความเข้าใจของทั้งสองคนหากให้ลูกอยู่กับนางเพราะความเห็นใจนั่นก็คือการฝืนใจและสุดท้ายนางก็คือคนที่เจ็บปวดที่สุดขอเสด็จแม่อย่าทรงกังวลเลยพยะค่ะหากข้าไม่อาจแต่งงานมีชายาได้จริงก็ยังมีเสวียนเอ๋อลูกจะพยายามบรมหลานเพื่อในภายภาคหน้าจะได้ปกครองแคว้นได้อย่างมีเกียรติลู่เฟยหลงกล่าวอย่างแม่นมั่นเขาจะไม่ยอมแต่งงานกับสตรีที่ตนไม่ได้รักเด็ดขาดหากชาตินี้ไม่มีวาสนาต่อเฟิ่งหรันเขาก็ยอมครองตนอยู่เพียงคนเดียวและคอยสนับสนุนลู่เสวียนผู้เป็นหลานชายให้ปกครองบัลลังก์ ไทเฮาทรงถอนพระทัยอีกคำรบ เจ้าเองแต่ไหนแต่ไรมาแม่ก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับเจ้าสำเร็จเลยสักครั้งแต่เอาเถิดหากเจ้ารักชอบสตรีนางใดแม่ก็ไม่ว่าแต่ขออย่างเดียวอย่าได้มีความเกี่ยวข้องกับสกุลของสู้ไทเฟยก็พอแล้วไทเฮาทรงกล่าวพระสุรเสียงหน่ายๆคงมีสักวันที่พระนางจะเกลี้ยกล่อมให้บุตรชายคนเล็กยอมรับการแต่งงานกับอวีฟางหลง อาภรณ์ของเฟิ่งหรันนั้นงดงามยากจะหาสิ่งใดเปรียบทุกสิ่งสรรที่งดงามถูกนำมาใช้กับนางจนหมดทั้งเครื่องประดับและปิ่นปักผมจนเฟิ่งอี้และเฟิ่งเจาะหลงอดอิจฉาในความงามของเฟิ่งหรันไม่ได้แม้ว่าเฟิ่งอี้จะเป็นน้องสาวร่วมสายเลือดเดียวกันแต่แววตาของนางมองปิ่นหยกที่อ๋องเก้าประทานให้พี่สาวด้วยความเสียดาย เจ้าชอบปิ่นหยกนี้หรืออี้เอ๋อเฟิ่งหรันมองน้องสาวอย่างรู้ใจนางคลี่ยิ้มให้อีกฝ่ายอย่างใจดี เฟิ่งอี้แซงปฏิเสธทั้งๆที่จริงแล้วนางควรเป็นเจ้าของปิ่นหยกนั้น เปล่าเปล่าเจ้ากะพี่หญิงของสิ่งนี้ท่านอ๋องทรงประทานให้พี่หญิงข้าจะอาจเอื้อมอยากได้ทำไมกัน นางหลุบสายตาต่ำซ่อนประกายความไม่พอใจในแววตาเอาไว้ เฟิ่งหรั่นคลี่ยิ้มบางๆอีกครั้ง นางเดินตรงเข้ามาหาผู้เป็นน้องสาวก่อนจะบรรจงปักปิ่นนี้ลงบนมวยผมของอีกฝ่ายอย่างประณีตพลางมองนางและตนเองในกระจกทองเหลืองบานใหญ่พวกนางสองพี่น้องใบหน้านั้นละไม้คล้ายคลึงกันหลายส่วน อีกทั้งความงดงามยังไม่มีใครเป็นสองรองใคร หากเจ้าชอบคืนนี้เจ้าก็ใส่เถิดพี่มีเครื่องประดับมากมายที่ท่านแม่เตรียมเอาไว้ว่าจบแล้วก็เดินกลับไปนั่งที่ของตนเองพลางให้จิงเจียวหวีผมที่ถูกปล่อยครึ่งหัวลงมาอย่างอารมณ์ดีในเมื่อน้องสาวของนางชอบปิ่นนั้น ทั้งอีกฝ่ายยังไม่มีเครื่องประดับที่โดดเด่นเลยสักชิ้น นางในฐานะพี่สาวที่ไม่อยากเห็นน้องสาวน้อยใจจึงตัดสินใจมอบปิ่นนี้ให้สวมใส่ ของพระราชทานจากอ๋องเก้าแล้วอย่างไรในเมื่อตอนนี้มันเป็นของนาง นางจะทำอย่างไรก็ย่อมได้ ขอบคุณเจ้ากะพี่หญิงเฟิ่งอี้เอ่ยด้วยความดีใจนางหันหน้าเบาๆ 2-3 ทีเพื่อสำรวจความเรียบร้อยบนใบหน้าของตนเอง นางหยิบชาติมาแต้มริมฝีปากเบาๆริมฝีปากนั้นอิ่มเอิบด้วยชาติสีแดงนางมั่นใจว่าคืนนี้นางจะต้องงดงามไม่เป็นสองจากเฟิ่งหรันแน่นอน งานเลี้ยงกำลังจะเริ่มขึ้นคนของลู่อ๋องและสู้ไท่เฟยต่างค่อยๆเดินมาจากตำหนักหลันเป่าที่อยู่ไกลจากวังหลังพอดีกับเซียวฮองเฮาที่เดินมาพร้อมกับนางกำนัลใหญ่ของนางเซียวฮองเฮาในอาภรณ์สีน้ำเงินน้ำทะเลค้อมศีรษะคำนับสู้ไท่เฟยในฐานะที่อีกฝ่ายเป็นผู้อาวุโสกว่าด้วยความเคารพ ถวายพระพรสู้ไท่เฟยเพคะเซียวฮองเฮาค้อมศีรษะคำนับอย่างนอบน้อมพระพักตร์งามอิ่มเอิบคลี่ยิ้มบางๆเป็นเชิงรับคำนับจากอ๋องเก้าด้วยเช่นกัน ถวายพระพรพี่สะใภ้ทรงสบายดีนะพะยะค่ะลู่อ๋องฉีกยิ้มกว้างถามพอดีกับเซียวฮองเฮาที่ยิ้มรับ ข้าสบายดีเชิญพวกท่านตามสบายเถิดขอตัวก่อนว่าจบแล้วเซียวฮองเฮาก็เดินจากไปพร้อมกับนางกำนัลของพระนางด้วยท่าทีหยิ่งโสอย่างไรแล้วสู้ไท่เฟยก็ถือเป็นผู้อาวุโสของวัง อีกทั้งในวังหลังก็นับเป็นอดีตพระสนมของไท่ซ่างหวงพระองค์ก่อนจึงไม่สมควรที่จะถูกมองข้ามโดยไม่ให้ ความเคารพ รอยยิ้มของสู้ไท่เฟยค่อยๆหายไปแปรเปลี่ยนเป็นสีพระพักตร์เรียบ ตึงแม่ยังไม่มีโอกาสเข้าเฝ้าฝ่าบาทก็จัดงานเลี้ยงอย่างกระทันหันเอาไว้วันหลังแม่จะหาทางกราบทูลเรื่องของเจ้ากับเฟิ่งหรันเอง ลู่อ๋องยิ้มรับพยะค่ะเสด็จแม่ รถม้าของอัครมหาบดีเฟิ่งเข้ามาเทียบจอดที่หน้าประตูวังหลวงใต้เท้าเฟิ่งยื่นสาดเชิญร่วมงานเลี้ยงให้กับทหารหน้าประตูวังก่อนจะจูงมือฮูหยินเอกของตนเองเดินนำบุตรสาวทั้งสองเข้าไปในงานรื่นเริงนี้จู่ๆเฟิ่งหรันกลับรู้สึกบางอย่างนางจึงปลีกตัวเดินออกไป ความรู้สึกบางอย่างนำพานางมาที่อุทยานหลวงของตำหนักคุณหนิงเนื่องจากนางเป็นที่โปรดปรานของฮองเฮาพระนางจึงทรงอนุญาตให้หญิงสาวเข้ามาในอุทยานได้ทุกเมื่อตามที่ต้องการถือเป็นคนพิเศษของพระนางจริงๆอะเฟิ่งหรันเผลอเดินชนกับลู่เฟยหลงจนเกือบเซ้มลงไปโชคดีนักที่ฝ่ามือหนาคว้าเอวบางประคองเอาไว้ได้ทันฝ่ามือของนางยึดไหล่ชายหนุ่มเกาะเอาไว้แน่นหัวใจของนางพลันเต้นระรัวกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่ที่เพิ่งเกิดขึ้นนางค่อยๆลืมตาทีละนิดสบตากับผู้ที่สวมกอดเอวนางเอาไว้ องค์รัชทายาทนางอุทานเบาๆด้วยความตกใจก่อนจะเริ่มรู้สึกตัวว่าตนเองกำลังอยู่ในอ้อมแขนแกร่งของอีกฝ่ายและยังแนบชิดกับแผงอกของเขาอีกด้วย ลู่เฟยหลงถือโอกาสสูดกลิ่นหอมจากกายนางเป็นกลิ่นหอมที่เขาชมชอบยิ่งนักไม่ต้องปรุงแต่งอันใดนางก็มีกลิ่นกายที่หอมเย้ายวนยิ่งนักชายหนุ่มเผลอสูดกลิ่นหอมรันจวนใจโดยไม่รู้สึกตัวว่ากำลังถูกนางมองด้วยสายตาตำหนิ ปล่อยหม่อมฉันก่อนเพคะ นางกล่าวเสียงแข็งกับเขาชายหญิงอยู่ด้วยกันและทำเช่นนี้ย่อมไม่สมควรยิ่งนักลู่เฟยหลงจึงได้สติและปล่อยเอวบางด้วยความรู้สึกที่แสนเสียดาย เราขอโทษลู่เฟยหลงกล่าวเสียงขรึมเขาซ่อนท่าทีเหนียมอายเอาไว้ภายใต้ดวงตาคมปลาบที่เย็นชา เราหรือเขาแทนตัวว่าเรากับข้างั้นหรือ หม่อมฉันขอประทานอภัยเพคะที่เสียมารยาทต่อพระองค์เฟิ่งหรั่นย่อกายขออภัยอย่างนอบน้อมสมกับเป็นสตรีที่ได้รับการอบรมมาอย่างดียิ่ง นางเก็บซ่อนความเขินอายเอาไว้ไม่มิดนอกจากลู่อ๋องที่เคยปักปิ่นให้นางแล้วก็มีลู่เฟยหลงที่ทำให้หัวใจของนางเต้นระรัวทุกครั้งที่ได้สบตากัน ไม่เป็นไร เจ้ามาร่วมงานนี้เหมือนกันหรือเขาแซงถามทั้งๆที่ในใจนั้นรู้อยู่แล้วว่านางมีการแสดงไร่รำนี้ในวันฉลองของเขาเขาดีใจยิ่งนัก เฟิ่งรันก้มหน้าตอบเพคะถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันขอตัวก่อน นางมิได้เกรงกลัวเขาแต่อย่างใดแต่ก้อนเนื้อด้านซ้ายในอกของนางเต้นรัวราวกับจะระเบิดออกมาหากนางยังยืนอยู่ตรงนี้ต่อไปคงไม่เป็นผลดีต่อตัวนางเป็นแน่สายตาทรงอานุภาพนั้นมักทำให้นางใจสั่นทุกครั้งที่ได้พบกัน เพราะเหตุใดกันนะ ลู่เฟยหลงเอ่ยเสียงเรียบออกมาถ้าเช่นนั้นไปกับข้าเถิดข้ากำลังจะ ไปงานเหมือนกัน เฟิ่งรันปฏิเสธไม่ออกนางมองชายหนุ่มที่เดินนำหน้านางไปก่อนจะถอนหายใจเบาๆอย่างโล่งอกแล้วเดินตามเขาไปที่งาน ลู่เฟยหลงกับลู่อ๋องนั้นหล่อเหลากันคนละแบบลู่อ๋องหล่อเหลาสุภาพทำให้นางรู้สึกประทับใจยิ่งนัก แต่ลู่เฟยหลงหล่อเหลาดุดันสมชายชาตินักรบอีกทั้งสายตาทรงอานุภาพที่ทำให้นางใจสั่นตลอดเวลานางจึงรู้สึกแปลกๆทุกครั้งที่อยู่ใกล้กับลู่เฟยหลงมากกว่าลู่อ๋อง เฟิ่งรันเดินตามหลังลู่เฟยหลงมาเงียบๆนางเจอกับเซียวฮองเฮาและไทเฮาจึงค้อมคำนับตามธรรมเนียมอย่างงดงามกิริยาความงดงามและอ่อนช้อยของเฟิ่งรันเป็นที่พอพระทัยของเซียวฮองเฮานักยกเว้นเพียงแต่ไทเฮาที่ทรงมีอคติบางอย่างในใจกับนาง นับตั้งแต่ที่รู้ว่าสู้ไทเฟยเองก็หมายตาเฟิ่งหรันให้เป็นชายาของอ๋องเก้าพระทัยของพระนางก็วาวุ่นไม่เป็นสุขหรือว่านางจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ลู่เฟยหลงไม่ยอมรับการแต่งงานกับอวีฟางหลงเป็นแน่แม้จะไม่ได้ชอบนางเป็นพิเศษแต่ก็มิได้อคติกับนางจนเกินไปสกุลเฟิ่งเป็นสกุลใหญ่อันดับหนึ่งของแคว้นย่อมเป็นธรรมดาที่มีเชื้อพระวงศ์ทั้งหลายต้องการเกี่ยวดงเป็นทองแผ่นเดนีเยาวกันแต่อวีฟางหลงนั้นก็ไม่น้อยหน้าใครสกุลอวีเป็นลูกพี่ลูกน้องกับไทเฮามาเนิ่นนานพระนางทรงหมายมั่นอยากให้สกุลอวีเป็นฮองเฮาองค์ต่อไป ถวายพระพรเพคะเทาฮองเฮาเฟิ่งหรันค้อมกายคำนับอย่างนอบน้อมด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานน้ำเสียงอันอ่อนหวานของนางนี้เองที่ทำให้พระทัยของไทเฮาผู้ได้รับฟังวาจานี้เริ่มพระทัยอ่อนยวบมาบ้าง แต่หากให้นางแต่งงานกับลู่เฟยหลงจริงๆตำแหน่งพระชายารองนั้นก็ไม่เลวนัก หากในอนาคตโอรสองค์เล็กขึ้นครองราชย์ต่อนางก็นับว่ามีศักดิ์เป็นหวงกุ้ยเฟยหรือหากแย่ที่สุดก็อาจจะเป็นแค่หนึ่งในสี่สนมชายาของฮ่องเต้รัชกาลถัดไปคิดแล้วก็ไม่มีผลเสียเท่าใดนัก เซียวฮองเฮากับไทเฮาคลี่ยิ้มตอบ ยินดีต้อนรับณรันรันเซียวฮองเฮาทรงเอ่ยอย่างใจดีพร้อมกับรอยยิ้มอันอบอุ่นประดับบนพระพักตร์ตองงดงาม ถวายพระพรเพคะเทาฮองเฮาเสียงหวานใสของอวีฟางหลงดังขึ้นจากด้านหลังสตรีงดงามในอาภรณ์ที่ชมพูกลีบบัวแสนงดงามเดินย่างกรายอย่างอ่อนช้อยเข้ามาคำนับไทเฮาและฮองเฮาความงดงามของอวีฟางหลงไม่ได้ไปกว่าเฟิ่งหรันเลยหากยืนอยู่ใกล้ๆกันแล้วพวกนางคงกลายเป็นพี่น้องท้องเดียวกันเป็นแน่ กล่าวจบแล้วก็หันมามองลู่เฟยหลงด้วยสายตาชื่นชม ถวายพระพรเพคะองค์รัชทายาทอวีฟางหลงกล่าวด้วยน้ำเสียงหวานใสต่อหน้าชายหนุ่ม นางหลุบสายตาลงด้วยความเอียงอายยามต้องสบสายตาคมปรับคู่นั้น แต่ทว่าลู่เฟยหลงกลับมิให้ความสนใจนางเลยเพียงนิดคุณหนูสกุลอวีรู้สึกเสียหน้าเพียงนิดที่ได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ตอบกลับมา ไทเฮาทรงเอ่ยปลอบใจ หลงเอ๋อเพิ่งเดินทางกลับมาเอาไว้วันหลังเจ้าค่อยแวะมาหาเขาที่ตำหนักบูรพาแล้วกันนะ เซียวฮองเฮาทรงมองพฤติกรรมของทั้งสองมารดาของสามีตั้งใจ จับคู่ให้อย่างชัดเจน อีกทั้งสายตาของลู่เฟยหลงนั้นบ่งบอกชัดยิ่งว่ามิได้มีใจให้อวีฟางหลงผู้นี้เลยสงสารแต่เพียงลู่เฟยหลงเท่านั้นสายตานั้นบ่งบอกความรู้สึกที่มีต่อเฟิ่งหรันเช่นใดย่อมปิดไม่มิด หม่อมฉันขอตัวก่อนเพคะเฟิ่งหรันรู้สึกตัวราวกับเป็นส่วนเกินจึงเดินปลีกตัวออกมาลู่เฟยหลงที่เริ่มเบื่อหน่ายจึงเดินตามนางเข้าไปในงานเลี้ยงที่จัดขึ้นเพื่อตนเองเขาพอจะทราบจุดประสงค์คร่าวๆของการจัดงานครั้งนี้แล้วพระมารดาทรงเชิญสกุลอวีและอวีฟางหลงมาคงหมายใจอยากจับคู่ให้เขาเป็นแน่ แต่สตรีในใจของเขามีเพียงเฟิ่งหรันเท่านั้นไม่มีใครมาแทนที่นางได้แต่วาสนาระหว่างเขากับนางจะเป็นไปได้อย่างนั้นหรือ เฟิ่งหรันและเฟิ่งอี้นั่งที่โต๊ะด้านหลังลำดับถัดมาจากอัครมหาบดีเฟิ่งผู้เป็นบิดากับมารดาอย่างเฟิ่งงูหูหยินข้างๆนางนั้นคือที่นั่งของอวีฝรงธิดาเจ้ากรมอาญาซึ่งมีความสนิทสนมชิดเชื้อกับไทเฮาพอสมควรทั้งบิดาของนางและบิดาของอวีฟางหลงนั้นต่างก็เป็นเสนาบดีตำแหน่งสูงทั้งคู่หากพวกนางถูกจัดมานั่งเคียงข้างกันย่อมไม่แปลก ใบหน้าอ่อนเยาว์ของอวีฟางหลงมองเฟิ่งหรันด้วยสายตาเป็นมิตร นางคลี่ยิ้มบางๆให้อีกฝ่ายอย่างเป็นกันเองเฟิ่งหรันยิ้มอ่อนๆน้อมรับพอดีกับสายตาของเฟิ่งอี้ที่มองมาอย่างจับสังเกต คุณหนูสกุลอวีฟางหลงไม่ใช่หรือเจ้าคะพี่หญิงเฟิ่งอี้กระซิบถามอย่างไม่ไว้ใจสายตาของนางจดจ้องอวีฟางหลงไม่วางตา เฟิ่งรันปลายหางตาปรามผู้เป็นน้องสาวเงียบๆนางทักทายเรามีไมตรีกับเราเจ้าอยู่นิ่งๆเถิด เจ้ากะเฟิ่งอี้ยอมส่งปากส่งคำเมื่อได้รับคำเตือนจากผู้เป็นพี่สาวนางรินชาให้ตนเองอย่างเงียบๆสายตานั้นจับจ้องมองที่ลู่อ๋องซึ่งประทับอยู่ข้างๆสู้ไทเฟยด้วยสายตายากจะคาดเดาความหมาย ข้าได้ยินกิตติศัพท์รูปโฉมอันงดงามของแม่นางเฟิ่งมานานแล้ว มิตร คาดคิดว่าวันนี้จะได้มาเจอท่านด้วยตนเองหากไม่รังเกียจท่านจะดื่มสุรากับข้าสักจอกได้หรือไม่รอยยิ้มของอวีฟางหลงทำให้เฟิ่งหรันปฏิเสธไมตรีไม่ลง ย่อมได้สิอวีฟางหลงรินสุราใส่จอกของเฟิ่งหรันด้วยความยินดีก่อนที่ทั้งสองจะยกจอกสุราเข้าปากพร้อมกันการกระทำของพวกนางทั้งสองล้วนอยู่ในสายตาของลู่เฟยหลงและลู่อ๋อง เห็นอวีฟางหลงและเฟิ่งหรันเข้ากันได้ดีเช่นนี้จะเป็นเช่นใดหนอหากให้พวกนางทั้งสองมาเป็นสะใภ้ของราชวงศ์เซียวฮองเฮาทรงเอ่ยคำกล่าวนี้ราวกับรู้พระทัยของไทเฮาว่าคิดสิ่งใดแต่ว่าทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคนสองคนการไปบังคับให้อภิเษกสมรสกันนั้นย่อมไม่เหมาะสม เซียวฮองเฮาในฐานะสะใภ้ใหญ่ของราชวงศ์ทรงมองทุกอย่างอย่างแม่นยำพวกนางทั้งสองต่างงดงามและเปี่ยมด้วยวาสนาบารมีทั้งคู่น่าเสียดายนักหากคนหนึ่งจะต้องแต่งเป็นแค่ชายาอ๋องและอีกคนเป็นหงคู่บัลลังก์ทั้งที่ความงดงามและความสามารถของพวกนางทั้งคู่ล้วนไม่ได้ไปกว่ากันเลยสักนิดฮองเฮานั้นล้วนคิดเหมือนแม่เสียจริงไทเฮาทรงเอ่ยพระพักตร์งดงามหันไปทอดพระเนตรสตรีทั้งสองอย่างสนพระทัยหากแต่ความสนพระทัยนั้นอยู่ที่อวีฟางหลงมากกว่าโดยเฉพาะแม่นางอวีจะดีเพียงใดหาก ได้มาเป็นชายาของหลงเอ๋อ จอกสุราของลู่เฟยหลงเกือบตกเพราะความตกใจงานเลี้ยงฉลองนี้พระมารดาคงไม่ได้จัดขึ้นเพราะชัยชนะของเขาเพียงคนเดียวแต่อาจหมาย ถึงการประกาศเรื่องว่าที่พระชายารัชทายาทหากเป็นเช่นนั้นเขาควรทำเช่นใดเพื่อรักษาเกียรติของอวีฟางหลงและคว้าหัวใจของเฟิ่งหรันมาครอง สายตาคมปรับจับจ้องที่เฟิ่งหรันอย่างไม่วางตาสู้ไทเฟยที่สังเกตเห็นสีพระพักตร์วิตกของลู่เฟยหลง นางยกยิ้มมุมปากอย่างพึงพอใจจึงกล่าวขึ้นมาว่า ไทเฮาทรงพระปรีชายิ่งนักเพคะแม่นางอวีงดงามสมกับรัชทายาทนักจะเป็นการดีหรือไม่เพคะหากมอบสมรสพระราชทานให้กับพวกเขาทั้งสองและให้เฟิ่งหรันสมรสกับลู่อ๋องสู้ไทเฟยเอ่ยเจตนาของตนเองอย่างไม่ปิดบังหากดึงอำนาจสกุลเฟิ่งเข้ามาพระนางย่อมเป็นต่อหลายขุมนัก เรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องการตัดสินใจของคนทั้งสองกระหม่อมว่าสู้ไทเฟยทรงอยู่เฉยๆจะดีกว่าพะยะค่ะลู่เฟยหลงตอบอย่างใจเย็นสายตาของเขาปราดมองลู่อ๋องที่ยิ้มอย่างพึงพอใจในตัวเฟิ่งหรันสตรีเพียงหนึ่งเดียวกลับกลายเป็นที่แย่งชิงของบุรุษทั้งสองคน นางจะรู้หรือไม่ว่าบุรุษทั้งสองอาจจะต้องมีปัญหากันเองเพราะนาง สู้ไทเฟยเผยยิ้มที่เคลือบแคลงด้วยความในบางอย่างองค์รัชทายาทคงไม่ทราบว่าเมื่อไม่นานมานี้ลู่อ๋องได้ทำการปักปิ่นให้กับแม่นางเฟิ่งหรันแล้วนั่นหมายความว่าพวกเขาทั้งสองพึงพอใจในตัวกันและกันมีสิ่ง ใดที่ต้องถามอีกหรือเพคะ ไทเฮาทรงตรัสถามเฟิ่งหรั่นซึ่งบัดนี้นางกลายเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดเสียแล้วจริงหรือเฟิ่งหรั่นเจ้าตอบข้ามาเถิด เฟิ่งหรั่นสะดุ้งนางอุตส่าห์อยู่เงียบๆไม่ปริปากเอ่ยคำใดแต่สุดท้ายกลับต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ทางด้านลู่อ๋องเองก็พึงพอใจไม่น้อยเขาพยายามมองหาปิ่นที่มอบให้นางแต่ว่าตอนนี้ปิ่นนั้นไปอยู่กับเฟิ่งอี้ผู้เป็นน้องสาวของนางเสียแล้ว เฟิ่งหรั่นย่อกายคำนับน้อยๆก่อนจะตอบไทเฮาทูลไทเฮาทั้งหมดเป็นเรื่องจริงเพคะ นางไม่อาจโกหกได้ปิ่นที่ลู่อ๋องปักผำให้นางในวันนั้นทุกคนย่อมเห็นประจักษ์ชัดแม้แต่ลู่เฟยหลงก็เช่นกัน อวีฟางหลงมองนางด้วยสายตาที่ซ่อนความหมายบางอย่าง เจ้ารู้หรือไม่ว่าการทำเช่นนั้นตามธรรมเนียมแล้วเจ้าจะต้องแต่งงานสู้ไทเฟยเอ่ยนางพยายามอย่างยิ่งยวดเพื่อจะดึงอำนาจสกุลเฟิ่งมาเป็นของตนเองเฟิ่งหรั่นพยักหน้าน้อยๆเป็นเชิงตอบรับ ลู่อ๋องได้ทีจึงลุกขึ้นเอ่ยแก้ไขสถานการณ์อันชวนอึดอัดสำหรับเฟิ่งหรั่นทูลไทเฮากระหม่อมกับเฟิ่งหรั่นสนิทสนมกันมานานเราสองมีใจตรงกันหากทรงพระเมตตาโปรดมอบสมรสพระราชทานให้พวกเราสองคนด้วยเถิด ความรู้สึกในใจของเฟิ่งหรั่นตีรวนกันไปหมดหากเป็นยามอื่นนางคงรู้สึกดีที่ลู่อ๋องรักและเมตตานางมากถึงเพียงนี้แต่ยามนี้ความรู้สึกกลับไม่เป็น เช่นนั้นนางรู้สึกเหมือนมีบางอย่างแปลกไปแปลกจนนางไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นต่อจากนี้ เฟิ่งอี้มองลู่อ๋องและเฟิ่งหรั่นผู้เป็นพี่สาวด้วยสายตาแสดงประกาย ความรู้สึกบางอย่างยากนักที่จะคาดเดาความคิดในใจของนางได้ในยามนี้นางจ้องมองเฟิ่งหรั่นราวกับรอคำตอบจากอีกฝ่ายว่าจะตอบเช่นไรในยามสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจเช่นนี้ ไทเฮาทรงมองเฟิ่งหรั่นสลับกับลู่อ๋องหากนางถูกดึงเป็นชายาเอกของลู่อ๋องตำแหน่งพระชายารององค์รัชทายาทสำหรับนางคงหมดความหมายพระนางหมายพระทัยอยากให้อวีฟางหลงเป็นพระชายาเอกเป็นว่าที่ฮองเฮาส่วนเฟิ่งหรั่นเป็นพระชายารองว่าที่หวงกุ้ยเฟยในอนาคตมันจะดีต่อลู่เฟยหลงไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ในยามนี้สตรีเพียงผู้เดียวกลับเป็นที่ต้องการของบุรุษทั้งสองหากทั้งสองต้องมาแตกคอกันเพราะนางคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ เรื่องนี้เจ้าจะตัดสินใจอย่างไรไทเฮาทรงคาดคั้นคำตอบจากหญิงสาวนางยืนด้วยท่าทีสงบนิ่งเพียงผู้เดียวท่ามกลางสายตาหลายคู่ที่จับจ้องมองมา นางกลืนน้ำลายลงคออึกหนึ่งพลันสายตาเห็นประกายไหววูบของลู่เฟยหลงสายตาคู่นั้นหมายความว่าอย่างไรกัน หากนางปฏิเสธเรื่องที่ลู่อ๋องปักปิ่นให้นางก็คงเป็นที่ลือกระฉ่อนกันทั้งเมืองหลวงและคนที่เสียหายที่สุดคือนางและตระกูลเฟิง แต่หากนางยอมรับการแต่งงานครั้งนี้ก็จะช่วยตระกูลเฟิ่งให้รอดพ้นจากคำครหาอีกทั้งอาจเสริมอำนาจของบิดานางให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้ คิดทางใดก็ย่อมเป็นผลดีต่อนางทั้งนั้นอีกทั้งลู่อ๋องกับนางก็สนิทสนมกันมาเนิ่นนาน นางเองก็แอบพึงพอใจเขาอยู่มิใช่น้อยหากนางได้แต่งงานกับเขาโดยเร็วอาจช่วยเสริมอำนาจ หนุนหลังเขาก็ย่อมได้ ทุกคนต่างรอคำตอบของเฟิ่งรันอย่างใจจดใจจ่อ นางถอนหายใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยออกมาหม่อมฉันน้อมรับการสมรสครั้งนี้เพคะ ลู่เฟยหลงบีบจอกชาแน่นจนเกือบแตกแต่หากเขาสะกดอารมณ์เอาไว้ได้ทันฮ่องเต้ผู้เป็นพระเชษฐาและฮองเฮาผู้เป็นพระเชษฐภิกินีย่อมเข้าพระทัยความรู้สึกของพระอนุชาผู้นี้ดีว่าคิดเช่นไรกับเฟิ่งรันแต่ทว่าไทเฮานั้นคงไม่มีทางล้มเลิกความตั้งใจที่จะให้อวีฟางหลงมาเป็นสะใภ้ง่ายๆแน่เพลานี้ทั้งสองพระองค์สงสารลู่เฟยหลงยิ่งนักงานวันนี้คืองานเลี้ยงสังสรรค์แท้ๆแต่กลับต้องมาพังทลายลงเพราะการกระทำของสู้ไทเฟย เจ้าคิดดีแล้วหรือเฟิ่งรันเซียวฮองเฮาเอ่ยถามอีกฝ่ายสีพระพักนั้นจริงจังยิ่งยามเห็นสีหน้าวิตกของลู่เฟยหลงก็ยิ่งสงสารจับใจ ผู้ถูกขนานนามก้มศีรษะน้อมรับเพคะหม่อมฉันตัดสินใจดีแล้วเพคะ อวีฟางหลงได้ฟังแล้วก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกแต่สุดท้ายนางกลับนึกสงสารเฟิ่งรันนักอีกฝ่ายเข้านอกออกในวังบ่อยกว่านางอีกทั้งลู่เฟยหลงก็แสดงชัดเจนนักว่าหลงรักเฟิ่งรันอย่างจริงใจสุดท้ายนางจะกลายเป็นมือที่สามขัดขวางความรักของเขากับเฟิ่งรันอย่างนั้นหรือ เฟิ่งอี้ได้แต่กำชายอาภรณ์ของตนเองเบาๆการตัดสินใจของเฟิ่งรันคราวนี้ทำให้นางไม่อาจสะกดอารมณ์ที่มีได้พวกนางทั้งสองพี่น้องต่างมีความสนิทสนมกับลู่อ๋องมานาน แต่เหตุใดลู่อ๋องจึงไม่หันสายตามามองนางบ้างเหตุใดต้องมองแต่พี่สาวของนางเหตุใดกันนางไม่ดีอย่างไรถึงมีแต่คนมองข้ามนางตลอด อวีฟางหลงนึกอยากช่วยลู่เฟยหลงแต่ก็ไม่อาจทำสิ่งใดได้ เห็นที่หากมีโอกาสนางคงต้องทำอันใดสักอย่างเพื่อลู่เฟยหลงสักครั้ง งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ทันทีที่งานเลี้ยงจบเฟิ่งหรั่นก็รีบขอตัวกลับจวนก่อนทันทีส่วนบิดา กับมารดานั้นอยู่สนทนากับไทเฮาต่อสักพักวันนี้นางแทบไม่ยินดีกับการตอบรับสมรสแต่งงานกับลู่อ๋องเลยสักนิดทั้งๆที่เขาเป็นบุรุษคนแรกที่นางรู้สึกดีด้วย อีกทั้งยังเป็นผู้มีพระคุณของนางในวัยเยาว์ รถม้าขับเคลื่อนมาจอดถึงหน้าจวนหญิงสาวก้าวขาลงมาเดินเข้าจวนพร้อมกับจิงเจียวสาวรับใช้คนสนิทสักพักเจ้าไห่เหลียนเสือขาวที่ตนเองเลี้ยงเอาไว้ก็โผล่ออกมาเข้ามาคลอเคลียนางอย่างออดอ้อนเฟิ่งหรันนั่งลงบนเก้าอี้ในศาลารับแสงจันทร์ นางมองเจ้าไห่เหลียนที่คลอเคลียนางด้วยความเอ็นดู ครั้งหนึ่งไห่เหลียนเคยเป็นลูกเสือตัวน้อยจากงานล่าสัตว์ในปีนั้นที่นางยังเด็กมากอายุเพียง8หนาวเท่านั้นบิดาพาเข้าร่วมการล่าสัตว์นางจดจำได้อย่างดีว่าถูกเสือตัวหนึ่งทำร้ายจนสลบไปพอนางฟื้นขึ้นมาอีกทีกลับพบว่าเป็นลู่อ๋องที่ช่วยชีวิตนางเอาไว้และนั่นคือจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของนางกับลู่อ๋องและลูกเสือขาวนามว่าไห่เหลียนตัวนี้ก็เป็นบิดาที่อนุญาตให้นางนำมาเลี้ยงดูที่จวน เจ้าเข้าใจความรู้สึกข้าในยามนี้ด้วยหรือ นางเอ่ยถามไห่เหลียนด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแม้เจ้าเสือโคร่งตัวยักย้ายจะไม่เข้าใจคำพูดของนางแต่ทว่ามันกลับมีท่าทีออดอ้อนคลอเคลียหนักอย่างยิ่ง นางลูบหัวของมันด้วยความเอ็นดู นางคลี่ยิ้มบางๆพลางมองจิงเจียวเจ้าพาไห่เหลียนไปอาบน้ำเถิดหากท่านพ่อมาเจอมันในสภาพเปื้อนดินเช่นนี้คงโดนตำหนิอีกแน่ จิงเจียวลูบศีรษะเจ้าไห่เหลียนเพียงนิดเจ้าเสือโคร่งยักย้ายสีขาวก็เชื่ออย่างว่าง่ายเป็นเพราะแบบนี้เองเฟิ่งรันถึงได้เอ็นดูนักดูท่าทางสมรสพระราชทานครั้งนี้นางคงหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว เฟิ่งอี้มาถึงจวนหลังเฟิ่งหรันแต่แววตาของนางนั้นปรากฏความรู้สึกชิงชังอย่างชัดเจนทั้งๆที่เฟิ่งหรันก็มองออกว่านางนั้นรู้สึกอย่างไรกับลู่อ๋องแต่การทำเช่นนี้มันคือการไถ่รถความรู้สึกของนางที่เป็นน้องสาวแท้ๆแต่นางไม่อาจทำสิ่งใดได้พระเสานีของไทเฮาถือเป็นที่สิ้นสุดการที่ท่านพ่อและท่านแม่อยู่สนทนาต่ออีกสักพักก็คงกำหนดฤกษ์วันอภิเษกเป็นแน่ อีกทั้งอวีฟางหลงนั่นคือผู้ใดกันหากไม่มีอีกฝ่ายสักคนนางก็คงได้แต่งงานกับลู่อ๋องและพี่สาวของนางคงได้แต่งงานกับลู่เฟยหลงเป็นแน่แม้ลู่เฟยหลงจะเป็นถึงรัชทายาทแต่ก็มีข่าวลือหนาหูนักที่ว่าเขาเป็นบุรุษชอบตัดแขนเสื้อตนเองนางไม่รู้ความจริงข้อนี้เป็นอย่างใดแต่หากเฟิ่งหรันได้แต่งงานกับเขาก็เท่ากับว่าชีวิตของนางจะไม่สามารถมีทายาทสืบทอดราชบัลลังก์องค์ชายน้อยลู่เสวียนนั้นก็ยังเด็กเกินไปหากราชบัลลังก์ว่างเว้นผู้สืบทอดก็จะมีเพียงลู่อ๋องเท่านั้นที่มีสิทธิ์ นางจะยอมให้เฟิ่งหรันได้ดิบได้ดีไม่ได้เด็ดขาด เฟิ่งหรันนั่งชมจันทร์ที่ศาลาสักครู่หนึ่งนางหยิบดอกไห่ถังที่อวีฟางหลงมอบให้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันในงานเลี้ยงดอกไม้ชนิดนี้เต็มไปด้วยปริศนามากมายที่ยากจะคาดเดาดอกไห่ถังนี้ซ่อนปริศนาไว้มากมายเหลือเกินคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่อวีฟางหลงให้กับนางแน่ดอกไม้ที่เปรียบเหมือนของสำคัญชนิดนี้จะมอบให้ผู้อื่นได้อย่างไรกัน ยิ่งคิดก็ยิ่งปริวิตกนางจะต้องค้นหาความลับของดอกไห่ถังนี้ให้ได้